พี่แจ็คขอโทษได้ไหมครับพี่ชาย
ไปก่อนนะคะ
ไปไหนครับ
จะไปดูน้องแข่ง
เจ๊อยู่ก่อนนี่โหเจ๊ไปไหนอ่ะ
ไปดูน้องแข่ง
คือ มาแค่เนี้ย
เออ
แข่งอะไรครับ
นานทีเจ๊
แข่งเอาตั๋ว
ตั๋วอะไรเจ๊
ตั๋วอีสปอร์ต จะไปแล้วเหรอ
น้อง น้องเราเล่นผมเสียเลยเพื่อนบิน
โอ้ยฮาร์ด
รีบไปเจ๊รีบไป
ฮาร์ดขอโทษแจ็คเลยเพื่อน
เล่นกูหน้าหักเลยสัตว์เมื่อกี้
พี่ฮาร์ดพี่สุดท้ายแล้ว
ไปผมก่อนไปเดี๋ยวค่อยไป
สุดท้ายแล้วคนที่พี่ต้องแคร์ที่สุดคือพี่แจ็คนะเว้ย
เจ๊ไปว่าเจ๊ไปว่า
ไปไหน
ไม่คุณเบิ้มครับแจ็คจะชวนไปเล่นชิงช้าสวรรค์นะครับ
นี่ไปด้วยกันก่อนเจ๊
ไปเล่นสวนสนุก
เห็นไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ครับไปครับอันนี้ไปครับ
ลืมแล้วดิเดี๋ยวนี้
แค่นายชวนอ่ะเขาก็ไม่ไปดูแล้วเห็นว่าเพื่อน
เขาไปเดี๋ยวเขาไปดูน้องเขาไงหัวใจอยู่เพื่อน
ไม่เขาจะไป
ไปเล่นก่อนไปเล่นก่อน
เห็นปะนายก่อนอ่ะน้องว่าที่หลังอ่ะ
โอ้ยหวานจังเลยหวานแน่เปีย
หล่อหล่อหล่อเพื่อน
หวานอ่ะ
เย้พี่แจ็คกี้กับพี่เจเบิ้มเลยเขา
หวานอ่ะ
หล่อ
หวานอ่ะ
อยู่มันยาอ่อนเลยสัตว์
หวานอ่ะ
เย้ เจเบิ้ม forever เย้หล่อ หล่อเขินนะเขินนะ
ไอ้ดาวตัวล็อกเว้ยดูเจ๊ดาวตัวล็อก
ใช่หรอ
เอาไอ้แจ็คช่วยดิแจ็ค แจ็คเข้ามาใส่กุญแจมือผมเนี่ย
นี่ครับผมปรับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผม
เล้าได้
แจ็ค
คันไหน
คันนี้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 เจ๊ไม่ได้เดี๋ยวเจ๊
นะ1 ล้านนะ
โอ้ได้โทรมาเพื่อนไม่ได้โทรมา
ไอ้แจ็คเอ้ยแจ็คอยู่ไหน
แจ็ค บ๊ายบายครับพี่เลิฟบ๊ายบายครับพี่เลิฟ
ไม่เห็นช่วยเลยครับ
ช่วยอะไรก่อน
โดนด่ายับเลย
ก็ที่
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าปากเขาซิ่งบอกแล้วว่าปากเขาซิ่งเห็นไหม
เราก็ใช่ย่อยนะ
ก็เขาซิ่งใส่ผมก่อนอะ
เราก็ใช่ย่อยนะ สรุปเป็นอะไร
ย่อยอะไรครับ
สรุปเป็นอะไรกับเขาอะ
ไม่ได้เป็นนะไม่ได้เป็น
ใช่เหรอ
เรื่องอะไรน้อง
แล้วที่เดินตามต้อยต้อยต้อยนี่เรื่องจริงปะ
อยู่แถวเนี้ยน้องแถวในเมืองอะ อะไรนะครับ ขออีกทีอะไรนะครับเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ที่เดินตามต้อยต้อยต้อยนี่เรื่องจริงปะคะ
โอ้ ไม่จริงหรอครับ
ไอ้ที่ฟัง
ไปถามใครก็ได้
จะไปถามใครเรารู้จักใครอะ
เจตตรงเจตตี้อะไรเงี้ย
อ๋อมันคือไม่จริงใช่ไหม
ใช่ครับ ได้คุณมาทำเนี่ยชิงช้าสวรรค์คือตรงนี้ใช่ไหมครับ
แถวแถวนี้เหรอคะนี่ไง
ลาก่อน
อุ้ยบอทอะครับ
มา ดีเจมัดเมโลครับ
เอ้ยก่อนผิด เอ้ยคนนี้ดูดวงตรงนะ
แล้วผมมันนักดูดวงเก่าไง ผมบอกคุณแล้วนักดูดวง
ไม่คู่หมอเรา
อันนี้มันเล่นได้หรือเปล่า อันนู้น
ทำไงครับ
หยอดเหรียญ
อุ้ย
ฮะ
มันขยับได้ด้วยเหรอครับ
แค่นี้เหรอ ทำไมมันไม่นั่งอ่ะ แข่ง3 ทุ่ม 10โอเค
ทำไงครับอ้าวมันไม่เกาะแล้วอ่ะมันเดินไม่ได้
ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ แล้วตอนแรกที่มาบอกนี่คือไม่ได้แต่แบบอยากเคลียร์อะไรกับเขาหรอ
ถ้าตัวไม่อยู่มั้งครับ
และเหตุผลที่ตั้งใจมาบอกนี่คืออยากเคลียร์กับเขาหรืออะไรฮะเลิศ
มันลงมาเองครับ
ครับ
มันลงมาเอง
มือบอลอ่ะ
ขึ้นใหม่ก็ได้ครับโอ้ถ้าเอาแปลกๆนะครับ
มัน
ทำไมไม่หันไปทางนี้อะทำไมหันไปทางนู้นนะ
มันหันยังไง แล้วทำไมท่ากูเป็นอย่างนี้หนู
ไม่รู้ครับไม่รู้
ขำอะไรอ่ะ
ขำท่าไงครับ
เมื่อกี้ที่ถามได้ยินไหม
มีวิธีครับมีวิธีเอาออกเข้าใหม่ครับเอาเข้าใหม่
อ๋อ
ต้องเอาไปปล่อยข้างในครับ ต้องอุ้มเข้าไปปล่อยข้างในอะ
ปล่อย อุ้ยกูแคส
อ้าว ว่าไหมครับ
อะไรนะ เอ้า
อ้าว
ขึ้นเลยครับขึ้น
อืมเรื่องอื่นก่อนก็ได้ครับเรื่องอื่นไหม
เมื่อกี้ที่ถามอะ ได้ยิน
ถามว่าอะไรครับ
ถามว่าที่เอาเรื่องเมื่อกี้มาบอกคือไม่ใช่อยากจะเคลียร์กับเขาเหรอ เคลียร์กับเจ้าตัว
อ๋อ ไม่อยากเคลียร์ผู้หญิงอะไม่อยากยืนพูดอะไรผู้ชายผู้หญิงอย่างนั้นอะ
แล้ววันนี้แทงกันไปเหรอหรืออะไร
ไม่ได้แข่งครับไม่ได้แข่งแค่เจอกันเฉยๆครับมากับน้องพอดี
อ๋อวันนี้เจอ งงว่ะ
แค่บอกว่าเจอเฉยครับ
ก็คือถ้าคนชื่อสปริงเจ้าตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคือถ้ามาอยากให้คุยให้เหรอ
ใช่ครับ
คุยในเชิงไหนอะ เคลียร์กันหรือว่าอะไร
เล่นไฟหอมไหมครับ เพื่อนไป อันนี้ไหนๆก็จะมาโรแมนติกแล้วป่ะเดี๋ยวไฟเหาะโรแมนติกสุดละ มา
รถไฟเหาะไหม
ได้ครับได้ได้ ในมือถืออะไรครับ
ถือไอติมครับ
ไม่ปีนนะครับไม่เดินเข้าดี
รอรอนะ
เอ้า
เฮ้ยมึงนั่งไกลยังไงไอ้สัตว์มานั่ง ลงมานี้ลงมานี้มึงนั่งไกลจังไอ้เจสไอ้สัตว์
เอาอีกทีครับเอาอีกทีอ่ะ
โอ้ย
อะไร
งุย หวานอ่ะ
ใช่กดนั่งกันเดียวกันเลยครับนั่นแหละหรอก
ถ้าสมมติผมเป็นไอติมเนี่ยถ้าสมมติผมเป็นไอติมอะ
ไม่ได้
ถ้าสมมติ
ไปมามา
ผมเป็นไอติม
เจมา
หลังปะ ไอ้เนี่ย
แปลกๆนะ คำถามแปลกๆนะ
อ้าว เหรอครับ
ครับ
แปลกเหรอครับแปลกตรงไหนครับ
แปลกครับ
กลัวความสูงไหมครับกลัวความไอ้เครื่องเล่นนี้ไหม
กลัวครับ
ต้องทำไงครับถ้ากลัว
อืม
ต้องออกครับถ้ากลัวก็ต้องออกครับต้องไม่เล่น
ก็อยากเล่นอ่ะ อย่ากรีดนะคะอย่ากรีดนะ
ไม่เคยอ่อนแอให้ใครเห็นอยู่แล้วครับ ลำโพงไม่ตามมา
เฮ้ยมึงลองใช้มุมไอ้นี่ดิ
ทำไงอ่ะ
first อะใช้มุมมองอะ
เดี๋ยวกูตกแล้วทำไมอ่ะ
เฮียจะอ้วกไอ้สัตว์
อย่ากรีดนะครับอย่ากรีดนะ
อย่ากรีดนะคะ
นั่งเก่งจังครับทำไมเก่งนะ เก่งไปป่ะครับอันนี้
ปล่อยมือสิยก
โอ้มันจบไปเนาะ
5 บาท
อยากอยู่ด้วยกันนานๆเหรอ
โอ้ เล่นได้กี่อย่างอะ
ได้สองสามอย่างนะ ลองดูลองดู
ไหนครับออกไหนอะไป
นู่นไง อันนั้นอ่ะ
ไม่ไป airdrop กันเหรอคะ
อ๋อเวลาเหลือครับ
ไอ้ทากะอยู่กับสาวเว้ย
คือไล่เหรอครับ
เปล่าถามเป็นห่วง
ไล่เลยใช่ไหม
ออกได้ไหม
เป็นห่วงอะไรครับให้ไป airdrop เป็นห่วงอะไรครับ
ออกได้หรือเปล่า
5 บาทได้เล่นแค่รอบเดียว สรุปว่าไงครับสรุปได้คำตอบเลย
เรื่องไหน
ถ้าผมเป็นไอติม
กินครับ
กินเก่งไหมครับ
วันนี้เป็นไรเนี่ย
ก่อนเล่นได้แล้วไม่ใช่
หยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่พี่ก็อย่าลืมมารับนะ เอ้าไม่หนูอยู่ตรงนี้แหละ
ปั่นเล่นเฉยๆครับไม่มีอะไรหรอก
ไม่เขาเรียกหมอแล้วพี่ไปเลย
ดูท่านั่งแต่ละท่าสิครับไม่เก่งจัง
พี่มารับ
ไม่ต่างกันค่ะ
ไม่นะต่างนะครับดูดิ
ต่าง
พี่มารับด้วยนะ โอ้ย
เป็นอะไรครับทำไมถึงไม่ค่อยมา
บีบี ไม่ค่อยว่าง
เป็นอะไรถึง
ครับ
อ๋อนัดไว้เยอะๆเนาะอย่างเงี้ยแหละ
ไปชดอีกละ
ไม่ได้ประชดครับประชดอะไร
ไปชดอยู่นี่ไง โอ้โห
โอ้โห แค่เนี้ย
สนุกมาก3 บาท
ทำไม เออ
เห็นไหมเนี่ยเขาช็อกไปเลยเนี่ย
เรื่องนี้จบแล้วนะครับเนี่ยอันเนี้ย แปลกตรงไหนครับวันนี้แปลกเหรอไม่แปลกนะ
ไปครับ
แปลกไงครับ
แล้วถ้าเป็นไอติมนี่อร่อยไหมคะ
<laughs> เอาไม่ตอบแล้วกันนะครับ
ทำไมอ่ะ
แปลกๆครับอันนี้แปลกจริงครับแต่ที่ถามก็คือไม่แปลก
แกถามว่าอร่อยหรือเปล่า
โอ้ ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดเด็กๆกินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้เหมือนกัน
เฮ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ ตอบ
ครั้งที่เท่าไหร่
ใช่
โอ้เสียงชิงช้าดังมากเลยครับ นะครับ เหมือนจะพังเลย
จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้อะไรครับ
จำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ผมต้องเป็นคนถามด้วยเหรอคำถามเนี้ย
จำไม่ได้ใช่ไหม
จำได้ครับ
เท่าไหร่คะ
ถ้าบอกก็รู้เลยครับแล้วเท่าไหร่
ก็ไม่รู้ไงก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
ก็คือไม่ได้จำใช่ไหมครับ
อันนี้จ
ำก็ต้องจำได้ที่เท่าไหร่
วันนี้ครั้งที่เท่าไหร่
11ครับ
เก่งมากค่ะ
อ้าว ก็จำได้ครับก็บอกว่าจำได้คือจำได้คือมาเช็คอะไรครับวันนี้
แล้วที่ถามว่าทำไมไม่ค่อยมานี่เป็นอะไรคะ
เปล่าถามดูก็คิดว่าน่าจะไม่ว่างแหละ
คิดถึงบ้างไหม
ไม่ครับ
ต้องกี่วันถึงคิดถึง
ต้องมาให้จดจำก่อนครับถึงจะคิดถึง
ความคิดถึงไม่ทำงานเลยเหรอ
ใครทำให้ครับใครไปทำงานตรงนั้นนะ
อืม แล้วรู้ได้ไงว่าไม่มา
ก็ไม่เห็นนะครับก็เลยบอกว่าไม่มาไว้ก่อน
มาแต่ไม่เจอหรือเปล่า
ก็คงจะตั้งใจไม่อยากเจอแล้วใช่ไหมครับ
จะเจอยังไงล่ะคะ
ไม่รู้สิครับ
ต้องให้โทรหาเกมตลอดเลยเหรอ
อืม ไม่น่าใช่คำพูดนี้นะครับที่จะออกมา
อ้าว
คนเขาอยากเจอเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางที่ได้เจอหรือเปล่า ใช่ไหม คนไม่อยากเจอก็ไม่ต้องทำอะไรเลยไง
เราจะรู้ได้ไงว่าว่างหรือไม่ว่าง
นี่คือมาหาเรื่องเหรอครับเนี่ย
ถามครับ
คือเหงาเหรอครับ คืออยากหาเรื่อง
คือมันเป็นคำถาม
ก็ลองไปถามเกมดูก็ได้ครับ
เราทำไมต้องคุยผ่านเกมล่ะ
อ้าวแล้วติดต่อไงครับ ก็ไม่มีที่ติดต่อ
ก็ขอเบอร์ไปแล้วไม่ให้อะทำไมถึงไม่ให้
ก็อยากแน่ใจก่อนครับถึงจะให้
ตกปากต่อคำจริงนะ แน่ใจเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิครับ หลายๆเรื่อง นี่ขนาดไม่เบอร์ยังตามหาจนเจอเลยเนี่ย แล้วคิดดู ว่าผมพยายามเปล่า
อืมโอเค ก็จริงอันนี้ก็จริง น่ารักปะเออ
ก็คิดเอาก็ได้ครับว่า ตลอดที่ผ่านมาที่เจอกันทุกครั้งเนี่ย ใครเป็นคนพยายามเข้าหากันมากกว่ากัน
อืม
ไม่ต้องให้ผมพูดก็ได้ครับลองไปถามคนใกล้ตัวผมก็ได้
อันนี้กูแพ้นะ ครับ แพ้นี่แพ้นี่แพ้
เดี๋ยวไปดอกกันนะครับ
เอ้า กูกำลังจะพูดเลยว่าหมดรอบนี้กูก็จะไปแล้วเหมือนกันอะ